สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้เรามากินอาหารญี่ปุ่นครับพี่น้องครับ ขนลุก
บ่แม่นขนลุกดอกบ่มีหยังกินบ่กินหยังหาร้านค้าบ่พ้อฟ้าวเฮ็ดธุระล่ะเออหนูอยากได้รองเท้ามาหาบ่พ้อ
เอานี่เหรอ ขนลุกครับพี่น้องครับ
อยากรองเท้าใส่ขึ้นคอนเสิร์ตแบบ เป็นคัทชูสีดำสูงจั่งซี้แหมร้านใดมี
เห็นบ่ อันนี้คือ มากินแล้วนะฮะ คือแบบ อืม ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องครับ เมนู แค่กินเป็นบ่เป็นเดะ แต่ว่าก็มาแล้วครับ อยู่ที่เซ็นทรัลศรีราชา ขนลุก ขนลุกมาก เงี้ยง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  สุดยอดมากครับ กินแล้วก็จั่งสิไป อั่น หาคุณพ่อกานต์ชัยครับ โอ้ย นี่อะไรบ้าง นี่แจ่ว นี่ครับ นี่ครับ อ๋อ สิมาซื้อหยังเกาะ
หนูมาซื้อรองเท้า
รองเท้า รองเท้าแบบใด มื้อวานหลายหลายคือบ่ซื้อซั้น
ลืม
บ่ บ่ลืม อ้ายบอกหลายเที่ยแล้ว อ้ายย่างกายสามเที่ยก็บอกสามเที่ย
เหี้ยมันเบิดเงินหลาย
อุ๊ย อย่าว่าย้านเบิดเงินหลายเถาะ
เออมันเบิดหลายแล้วเนาะ
พี่น้องครับ เมื่อวานนี้ เอฟ ซี อั่น ฝากมาซื้อชุดสองพันใช่ไหม เบิดสี่พันห้าพันครับ เมื่อวานนี้หมดห้าพัน ขนลุก ไม่รู้ว่าจะเขาใช้คำว่าอะไรขนลุกนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี แม่อะไรเมื่อกี้นี้ เพิ่นให้มา อิหยังอะ เพิ่นให้เฮ็ดมาเฮ็ดมาลัยให้เพิ่นบ่
อยู่ได้ประมาณนี้แหละแต่ว่าเป็นสีดำอ่ะ
เออเป็นเกิบแบบนี้แต่ว่าเป็นสีดำ
คัทชู มันถึงจะเข้ากับชุดน่ะ
เออ มันถึงจะเข้ากับชุด พี่น้องครับ ชุดใหม่ครับ ชุดเมลอนใหม่มาแล้วนะฮะ คือรอติดตามเย็นนี้นะฮะ ผู้ใดที่ถ่ายคลิปครับ เออ รอติดตามเลยว่า
เขาบ่ถ่ายดอกมันติดเหลือง
ฮะ
เขาบ่ถ่ายมันติดเหลือง
คือสิติดเรื่อง
อ๋อมันเป็นกฎ YouTube พร้อมอันนี้ไหมเป็นแบบนี้สีดำเออ
นี่นี่สีดำ
สิหาพ้อบ่บุมันมีห้างบ่มีบ่
ถามเขาตัว ไป ไปร้านแล้วก็ไปถามนะครับ เดี๋ยวตัดภาพตอนที่มีกับข้าวมานะฮะ นะครับ จะได้มึง วันนี้มากิน เขาเอิ้น เขาเอิ้นหยังก็ราเมงบ่ วาสนาพี่น้องเอ้ยได้กินราเมง โดนๆเทื่อให้กินนำหมู่แหน่เด้อ
ไอ้ช่างหยัง
ก็เหมือนเดิมกับเหมือนกันของหนูไง
ไม่อันนี้ข้างล่างมันคืออะไร
อันนี้มันเป็น เอ่อ อะไรนะ ผัดผักไหม ผัดผักญี่ปุ่นไหม
อ๋อเหรอ
เออ อยากกินลองเบิ่ง
แล้วก็สิใส่ซอสญี่ปุ่นคือ
เออ เอา เดี๋ยว มาพ้อกันตอนที่อาหารมาครับ กับข้าวมาแล้วทุกคน แทมแทมแทมปาด
อ๋อ
มีความรู้สึกจั่งใด ซดน้ำก่อน มันก็ก๋วยเตี๋ยวบ้านเราล่ะพี่น้องเอ้ย แม่นบ่
คล้ายกินก๋วยเตี๋ยวเลย คล้ายๆกินก๋วยเตี๋ยวอะมาม่า
มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเลยอะ
แต่มันเป็นเส้นราเมงไง
อืม เป็นราเมงครับ นี่ราเมงพี่น้อง
มันก็ยังมีกลิ่นซอสอยู่
ใช่ไหม
ใช่
ต้องปรุงบ่นี่ อืม เพิ่นมีแนวให้ปรุงเดะ
กูบอกเป็น
อันนี้บักพริกเกลือน้ำส้มเดะ อันนี้ก็คือ บ้านเราเอิ้นง่ายง่ายครับ ก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่น ฮะ แซ่บบ่ มื้อนี้ขออนุญาตกินดีอยู่ดีจักหน่อยเด้อ มาเที่ยว อืม เนื้อเขาเจ้าคือหมักดีแท้วะ มันจะออกเค็มๆหน่อยนะ แต่ว่า นี่ครับนี่เนี่ยเนื้อ มันจะออกเค็มๆเลย แต่ว่ามันแซ่บนะ
ก็หมักซอส
เออ เขาเจ้ามักซอสญี่ปุ่นเดะ มัก อืม หมูนุ่ม เนื้อนุ่ม หมักเป็นซอส
โชยุหรือเปล่า
เออเออเออโชยุ แม่น มันรู้เลยว่ะ กินเข้าไปมันรู้เลย
จังอันนี้ครับอันนี้
เออ ก็อันนี้ล่ะ บ้านเราเนาะ เว้าชื่อบ่เป็นแหม
อะไรนะ ต้มยำชาบูเมนบ่แม่น
<laughs> ชาบูเมียนไปอีก
มันเขียนได้นี่
อีหลีติ
อืม ต้มยำชาบูเมนอืม แม่แต่ว่าเราเห็นเนี่ยต้มยำ
ต้มยำชาบูเมียน เหลืออีกอันหนึ่งอยู่พี่น้องบ่ทันได้มา โดนโดนเทื่อสิมานั่งกินข้าวแบบ กินในสิ่งที่เราไม่เคยกินนะ เอิ้นว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ให้เจ้าของเดะ อืม นะ เปิดประสบการณ์ใหม่ให้ตัวเองนะครับว่า ครั้งหนึ่งเกิดมาเป็นคนแล้ว ในเมื่อเราเหนื่อยทำงานหาเงินได้ก็ มอบความสุขเล็กๆน้อยๆให้ตัวเองนะครับ ตอนนี้ข้อยบ่ได้คิดยากหยังข้อยคิดยากแต่เพลงลิขสิทธิ์ตอนนี้มันจะลิขสิทธิ์หรือเปล่า
อิ่มแล้ว
หือ ติดตามเลยทุกคนเมลอนเย็นนี้นะฮะ มันจะแซ่บถึงไหนฮะ ผมบอกพี่น้องเลยคำเดียวว่าโอ้ เจ้าสิคิดคือข้อยเลยว่าต่อไป
บอกให้มาดู ไม่ใช่หรอ
<laughs> ผมผมว่าผู้ชายทุกคนจะต้องคิดเหมือนกันกับผม
ไม่แข็งปะ
<laughs>
จะเกลียด
เย็นนี้นะ ใครก็
ตัว
ว่าทำไมล่ะ
มึงซื้อมาแพงกันตัวเขาลองสุดเลยพี่น้อง
เออ
ใส่เอ้ยลองก็ไม่ซื้อใส่ได้บ่
เออ <laughs> เอาฟังคลิปต่อไปครับ <laughs>